ใบไม่สวยใบหงิกนะครับ ช่องปิ่น ปันเกษตรมีวิธีดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับชมกันครับ ใช้เพียงสิ่งเดียว ก็สามารถทำให้ผักของเรา ใบหายหงิกหายงอ แล้วก็ต้นสดชื่น เซาโทรม ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันได้เลยครับ ว่ามีวิธีการแบบใดแน่ครับผม อ้าวครับ มาดูกันเลยครับ สำหรับการเฮ็ดปุ๋ยบำรุงผักที่ว่าใบเหลือง ต้นโทรมนะครับ สามารถทำให้กลับมาเขียวสดชื่นได้เหมือนเดิมปกติทันควันนะครับ มาดูเลยครับ ตัวแรกก็คือเนี่ยครับ น้ำโค้กที่เนี่ยครับ ที่ผมกินแล้วเหลือใช้เนาะ คือเขาจะมีประโยชน์หนึ่งก็มีทั้งโปรตีน มีทั้งหยังก็เอิ้นแก๊สที่อัดไปนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆ คาร์บอนไดออกไซด์เนาะ ที่พืชจำเป็นต้องใช้ เป็นการแบบเสริมวิธีทางลัดให้พืชได้ดึงไปใช้โดยตรง เอาง่ายๆ ครับ คืออันที่เฮาไปประดับดอกไม้เนาะ เราอยากให้เขาสดชื่น เฮาก็สิฉีดน้ำโค้กใส่ไปครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เวลาใส่ไปแล้วเพื่อนๆ อาจจะว่า เฮ้ย แล้วมดจะไม่มากวนต้นไม้เหรอ ผมก็เลยแนะนำวิธีนี้เลยครับ ผสมกระเทียมไปด้วยครับ มาดูวิธีการทำได้เลยครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ ครับ ที่สวนปิ่น ปันเกษตรใช้ประจำครับ เทลงไปเลยครับ น้ำโค้ก เอาสักครึ่งแก้วก็พอนะครับ เนี่ย เทลงไปนี่เลย แล้วก็กระเทียม กระเทียมนี่ผมจะใช้อยู่สองกลีบนะครับ โขลกให้ละเอียดหน่อยครับ แล้วก็เทใส่เลย คนๆๆ ให้เข้ากันครับ เขย่าเขย่าเขย่า เนี่ยครับ จะได้ประมาณนี้ครับ ปุ๋ยเร่งให้พืชใบเหลืองงามไวครับ หลังจากนั้นเราก็เทใส่บัวไปเลยครับ ง่ายๆ ครับ ไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากครับ หลังจากนั้นก็นำไปรดผักกันเลยครับผม นะครับ มาหดผักกันเลย เนี่ย ใบเริ่มเหลืองเริ่มหยังเนาะ เราก็หดลงไปเลยครับ หดโดยตรงเลย หดประมาณสองมื้อหรือสามมื้อเทื่อนึงครับ นี่ครับ อันนี้ก็แม่นกันครับ หดไปเลยครับ ก็จะไปช่วยเสริมบำรุงให้พืชนะครับ สามารถดึงแร่ธาตุเข้ามาใช้ได้แบบไวครับ เป็นการเสริมทางลัดเนาะ แทนที่ว่าต้นไม้สิต้องฟอกออกซิเจนเป็น แล้วก็ดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปใช้นะครับเนาะ โหระพาใบหยิกใบหยังก็สามารถรดได้เด้อครับ เพราะว่ากระเทียมก็จะไปช่วยกำจัดเพลี้ยมดเนาะครับเนาะ ที่เขามาเป็นสาเหตุของการเนี่ยครับ ให้ใบหยิกใบงอนะครับ แล้วก็ช่วยให้ต้นเขาเขียวงามไวครับ จั่งใดก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆช่องปิ่นปันเกษตรครับ ทดลองไปเฮ็ดวิธีนี้เบิ่งเด้อครับเด้อ กับการวิธีใช้น้ำโค้กบำรุงผัก ที่ว่าต้นเหลืองต้นซีดต้นโทรมนะครับ ให้กลับมาสดชื่นเหมือนเดิมได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องน้อยๆนำเด้อครับเด้อ กับช่องปิ่นปันเกษตรครับ สำหรับมื้อนี้มีสาระดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับ